ตอนที่ เก้าสิบเก้า หลัวเฟิงรอ มนุษยชาติเป็นหนึ่งในสี่เผ่าพันธุ์สุดยอด ใครก็ตามที่สามารถติดอันดับเป็นอัจฉริยะสามคนแรกในรายชื่อการลอบสังหารของพวกเขาจะต้องมีความสามารถพิเศษ ความแข็งแกร่งทางจิตใจและการเผชิญหน้าเหมือนกับจักรพรรดิเซเว่นเบลดเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ได้ยืนยันแล้วว่าเขามีสมบัติเจ็ดใบมีดและอื่นๆเช่นสเปซกราสเป็นต้นเขาควรจะได้รับมรดกพิเศษบางอย่างจากปรมาจารย์จักรวาลมาก่อน มรดกที่เขาได้รับน่าจะมาจากมหาอำนาจสูงสุดของจักรวาล เทพบรรพกาลและเป็นมรดกขั้นสูงสุด จักรพรรดิฤดูใบไม้ร่วงแห่งชีวิตกล่าวว่า ถ้าเขายังคงเติบโตเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวในมนุษยชาติอย่างแน่นอน เราต้องฆ่าเขา ทำให้เขาล้มลงแม้ว่าครูของเขาจะย้อนเวลาและพื้นที่เพื่อชุบชีวิตเขาค่าใช้จ่ายในการชุบชีวิตนักรบที่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันและมรดกอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แน่นอนจะเหมือนกับการชุบชีวิตอัศวิน และสมบัติของเขาทั้งเจ็ดใบมีดพร้อมกับการยึดพื้นที่และสิ่งอื่นๆ มาเป็นของเรา ไลฟ์ฟอลมองไปที่ทีมที่อยู่ห่างไกลที่จักรพรรดิเซเว่นเบลดเป็นผู้นำ จักรพรรดิเซเว่นเบลดถือดาบทั้งเจ็ดไว้บนหลังและลอยไปในอวกาศ จ้องมองไปที่ดาวที่ปิดสนิทอยู่ห่างไกลไม่รีบเร่งเลย เตรียมพร้อม ไลฟ์ฟอลสั่งอย่างลับๆ การแข่งขันหุ่นยนต์นั้นเข้มงวดและเป็นระเบียบอย่างยิ่ง คล้ายกับการแข่งขันที่มีระบบระเบียบมากที่สุดในจักรวาล ด้วยลักษณะของ เอ ไอ ที่มีชีวิตพวกเขาได้รับการประสานกันอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้มีอำนาจสูงสุดที่นี่คือจักรพรรดิแห่งการล่มสลายแห่งชีวิต คนอื่นๆจะปฏิบัติตามคำสั่งของเขาไปตลอดทาง สำหรับเผ่าพันธุ์อื่นๆภายใต้ค่ายหุ่นยนต์พวกเขาก็ได้รับระบบโลกเสมือนจริงจากพวกเขาเช่นกัน เล็งไปที่จักรพรรดิเซเว่นเบลดรูปแบบที่หก เปิดใช้งานหอคอยแยก จู่โจม เมื่อราชินีแมลงหนานเฉินต้าหลงจักรพรรดิเซเว่นเบลดและไลฟ์ฟอลกำลังเฝ้าดูการต่อสู้ดาวที่ถูกผนึกถูกกระแทกให้ลงต่ำจนตกลงไปในพื้นที่อันตราย ทันทีที่มันกระทบส่วนนั้นจักรพรรดิหลายองค์ล้มลงทันทีทำให้เกิดความกลัวในหมู่ที่เหลือ รายการ วงแหวนโลก จับพวกมัน อมตะที่ร่วงหล่นนับสิบได้ทิ้งสิ่งของมากมายที่คนอื่นๆต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งครอบครอง ห้าห้า บริเวณด้านล่างนั้นอันตราย มันเต็มไปด้วยพลังบ้าคลั่งของหอคอยดวงดาว ทันทีที่ใครแตะมันเขาจะล้มลง โดยปกติแล้วเราจะฆ่าจักรพรรดิองค์อื่นยากมาก ตราบใดที่เราพอลักเขาให้เข้าไปในบริเวณนั้นพวกเขาจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย ค่ะ อมตะส่วนใหญ่ที่เพิ่งหนีจากพื้นที่อันตรายเริ่มต่อสู้กับมันทันที ตอนนี้ทุกอย่างกำลังยุ่งเหยิงไปหมด ทุกคนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อพวกเขาแยกตัวออกจากดวงดาวที่ถูกผนึก เริ่มทะเลาะกันทีมหายกันหมด ดังก้อง ดังก้อง อาวุธวิญญาณการโจมตีด้วยวิญญาณการโจมตีด้วยพลังงานการโจมตีด้วยอาวุธอัตโนมัติ ท่ามกลางพื้นที่ที่กระจัดกระจาย นักรบที่โชคร้ายบางคนถูกผลักเข้าไปในพื้นที่อันตรายและถูกทำลายในทันที จับให้หมด ห้าห้า ฉันรอเวลานี้มานานดาวที่ถูกผนึกไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะได้รับ แต่การใช้พื้นที่อันตรายฉันสามารถฆ่าจักรพรรดิแห่งค่ายอื่นๆได้มากมายฉันอาจได้รับหลายหมื่นล้านถึงหลายแสนล้านอย่างง่ายดาย ยักษ์มนุษย์ติดอาวุธหกตัวถูกฆ่าอย่างตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ปีศาจหรือแมลงหรือเผ่าพันธุ์อื่นๆนับไม่ถ้วนพวกมันต่างก็ฆ่าและคว้าทุกอย่างที่ทำได้ มันบ้าไปแล้วดาวที่ถูกผนึกจะได้เพียงครองคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นหลายคนจะต้องตายเพราะมัน หลัวเฟิงมองไปรอบๆบริเวณอันตรายด้านล่าง แต่พื้นที่นั้นสามารถกำจัดจักรพรรดิเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นโอกาสที่หายากขอบเขตของจักรพรรดิเหล่านั้นหมดไปแล้ว โดยทันที อัง แสงสีเขียวหยกฉายไปทั่วทันทีที่ปกคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ ทำให้จักรพรรดิกว่าหนึ่งแสนองค์ตะลึงงันหลัวเฟิงและเฮฟวี่แอโร่ต่างก็ตกตะลึงเช่นกันและพวกเขาก็มองข้ามไปในระยะไกลไลฟ์ฟอลนำทีมหุ่นยนต์ของเขาด้วยนักรบหุ่นยนต์มากกว่าหนึ่งร้อยคน พวกเขาทั้งหมดถือหอคอยสูงสามเมตรราวกับอาวุธและจักรพรรดิแห่งไลฟ์ฟอลมีหอคอยสูงเกือบยี่สิบเมตร มีจักรพรรดิอื่นๆอีกเกือบเก้าร้อยองค์ที่เผาร่างอมตะของพวกมันพร้อมๆกันทุกๆแปดหรือเก้าองค์สนับสนุนนักรบหุ่นยนต์แต่ละคน สร้างพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อเทลงในหอคอย หอคอยมากกว่าหนึ่งร้อย แห่งทั้งหมดได้ปลดปล่อยเครือข่ายชีพจรที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งรวมอยู่ในหอคอยขนาดใหญ่ของจักรพรรดิแห่งไลฟ์ฟอล หลังจากนั้น แสงสีเขียวหยกระลอกหนึ่งพุ่งผ่านพื้นที่และยิงตรงไปที่ทีมของเซเว่นเบลด ขอแยก การแสดงออกที่สงบตามปกติของเซเว่นเบลดเปลี่ยนไปอย่างมากและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หุ่นยนต์กำลังทำทุกอย่างเพื่อฆ่าฉัน ทำตามแผนที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ เขาตะโกนอย่างบ้าคลั่ง เป็นหนึ่งในเก้ามหาอำนาจที่นี่ เซเว่นเบลดได้จัดทำแผนสำหรับการโจมตีและการป้องกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ไม่มีจักรพรรดิองค์ใดที่อยู่ภายใต้เขาลังเลใจ ด้านหุ่นยนต์กำลังเล็งตรงไปที่เซเว่นเบลดหากพวกเขาไม่ทำเขาก็จะตายอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามระลอกคลื่นจากการโจมตีเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะฆ่าพวกมันทั้งหมด ดังนั้นเหล่านักรบในค่ายมนุษย์จึงเผาร่างอมตะของพวกเขาไปพร้อมๆกัน ที่แปลกประหลาดก็คือพวกมันกระจายพลังงานจากกลางที่ยังผู้อมตะที่ถูกเผาไม่ไปกลางอากาศ เสียงหอน เซเว่นเบลดเปิดปากที่ใหญ่ของเขา แม่น้ำทองคำพุ่งออกไปทันทีแม่น้ำสีทองสายนี้มีรูปปั้นสัตว์ร้ายโบราณอยู่มากมายตามข้างทาง ซึ่งมีรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายด้วย เมื่อมันยิงออกไปมันกลืนพลังงานที่กระจัดกระจายไปทั่วทั้งในทันที ดังก้อง พลังงานพุ่งเข้ามา แม่น้ำโบราณกลืนกินพลังงานทั้งหมดและปะทุ กระจายตาข่ายทองคำไร้รูปร่างที่ปกคลุมนักรบกว่า หนึ่งพัน คนในค่ายมนุษย์ในทันทีดังก้อง ลำแสงสีเขียวหยกพุ่งออกมาจากหอแยกกระทบกับตาข่ายทองคำ รูปสัตว์ร้ายโบราณปรากฏขึ้นทั่วตาข่ายทองคำ มันคือเทพบรรพชนจริงๆ ไลฟ์ฟอลกัดฟันในที่เกิดเหตุ ฉันเดาถูกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เซเว่นเบลดเปิดเผยแม่น้ำทองคำโบราณ หลัวเฟิงตกตะลึงหอแยกเป็นอาวุธชั้นยอดจากเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ และราคาของมันเทียบได้กับสมบัติที่แท้จริง อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าเซเว่นเบลดจะใช้แม่น้ำทองคำโบราณทำลายการโจมตี แค่พลังงานของมันและสัตว์ร้ายที่คาดการไว้ ทำให้นักรบทั้งหมดที่นั่นรู้ว่านี่เป็นสมบัติที่น่าสะพรึงกลัว หนึ่งต้องรู้ว่ากลไกไลฟ์ฟอลได้เตรียมแผนของเขาไว้นานแล้วและปลดปล่อยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา และแม้ว่าเซเว่นเบลดจะมีปฏิกิริยาตอบสนองในทันทีและปริมาณพลังงานที่ไม่มีวันตายที่ค่ายมนุษย์ถูกเผานั้นอยู่ไกลจากฝั่งหุ่นยนต์ แต่ตาข่ายที่ก่อตัวขึ้นจากแม่น้ำทองคำก็ยังแข็งแรงพอที่จะกระจายการโจมตีจากหอคอยแยก เห็นได้ชัดว่าการป้องกันของแม่น้ำทองคำนั้นสูงเกินกว่าหอคอย แข็งแกร่ง น่าสะพรึงกลัว พวกอมตะหลายคนตกใจหมดหมดความมั่นใจในการรับดาวที่ถูกผนึก ฆ่า ฆ่า ทั้งสี่ค่ายอยู่ในสงครามทั้งหมด นักรบเกือบหนึ่งแสนคนกำลังต่อสู้และสังหารอย่างบ้าคลั่ง และนักรบที่เข้าใกล้พื้นที่อันตรายเพราะการต่อสู้ล้มลงทันที เวงอ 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 อวกาศแตกสลายรอบตัวพวกเขา ทางออกมากมายปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่งและมองเห็นได้หลายพันแห่ง ทางออกนับหมื่น ทางออกปรากฏขึ้นแล้ว ใครก็ตามที่ได้เห็นประวัติศาสตร์ของดาวที่ถูกผนึกตกลงมาจะรู้ว่าเมื่อการสังหารรุนแรงเกินไปภายในพื้นที่ ทางออกมากมายจะปรากฏขึ้นและทางออกแต่ละทางนำไปสู่พื้นที่ต้องห้ามส่วนบุคคล หนึ่งสามารถรีบไปที่ใดๆของพวกเขาและออกจากพื้นที่ ตราบใดที่ยังเหลือประตูอยู่พวกเขาก็สามารถหลบหนีได้ หนีไป รีบไปกันเถอะ นักรบที่อ่อนแอกว่าต่างตกตะลึงกับความบ้าคลั่งอย่างสมบูรณ์ มุ่งหน้าไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุดและจากไป ฆ่า ฆ่าพวกเขาทั้งหมด จะไม่มีโอกาสอีกแล้วหากพวกเขาหนีไป ขอบเขตของจักรพรรดิและจักรพรรดิจุดสุดยอดกำลังออกไปทั้งหมด พวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากพื้นที่อันตรายเพื่อฆ่าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อแย่งชิงสมบัติและซากที่เหลืออยู่ สำหรับพวกเขาแล้วไม่มีทางที่จะฆ่าจักรพรรดิได้ง่ายดายขนาดนี้ แม้ว่าหลัวเฟิงจะมาที่นี่แต่เขาก็ไม่ได้คลั่งไคล้ดวงดาวที่ถูกผนึกเหมือนคนอื่นๆ แม้แต่การฆ่าจักรพรรดิองค์อื่นๆเขาก็ไม่สนใจหากมีความสนใจใดๆเลยมันจะมุ่งไปที่หอคอยดวงดาวทั้งหมดเท่านั้น การเรียกนั้นรุนแรงเกินเกราะของกษัตริย์แม้แต่กระดานโลหะสีดำด้วย แต่ฉันก็ไม่สามารถเป็นเจ้านายของมันได้ช่วงเวลาที่ฉันมานั้นเกิดขึ้นมากมายและดวงดาวที่ถูกผนึกก็ตกลงมาหลัวเฟิงคิดเขาไม่ได้คิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญเลยเกี่ยวกับการเรียกร้องอันแรงกล้าที่นำเขามาที่นี่และความจริงที่ว่าดาวดวงนี้เลือกที่จะล้มลงเมื่อเขามาเท่านั้น มีความบังเอิญเช่นนั้นในจักรวาลหรือไม่อาจจะใช่แต่โอกาสน้อยมากหลัวเฟิงเชื่อว่ามีบางอย่างที่พิเศษที่นี่เนื่องจากการเรียกของหอดวงดาวดาวที่ถูกผนึกจึงไม่สนใจเขามากนัก เพราะฉะนั้นเขาแค่เดินตามและปะปนกับทีมต่างๆและเมื่อพวกเขาเร่งรีบเขาก็ทำเช่นนั้นด้วยจนกว่าเขาจะไปถึงดาวที่ถูกผนึกเขาไม่ได้วิ่งไปรอบๆอย่างสุ่มเสี่ยงและเพียงแค่อยู่ใกล้กับจักรพรรดิเทียนเฉินและชางฉีพร้อมกับนักรบที่แข็งแกร่งคนอื่นๆต่อมาเมื่อดาวเข้าไปในเขตอันตรายเขาก็หนีไปพร้อมกับกลุ่มใหญ่ โดยรวมแล้วเขาก็แค่ติดแท็กและผสมกับกองทัพเฝ้าดูทุกอย่างอย่างเงียบๆและดูว่ามีความแตกต่างระหว่างดาวดวงนี้ที่ตกลงมาหรือไม่ แต่โดยรวมจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรพิเศษถ้าฉันเดาถูกละระหว่างที่ดาวตกควรจะมีอะไรพิเศษหลัวเฟิงกำลังรอช่วงเวลานั้นอยู่